คิดซูน่านะครับ เราจะมาดูเด็กโหนเล่นกันนะครับ เริ่มจากไอเอลกันนะครับ one two one two อ้าวยังไม่ขึ้นมาอีก อ่าได้เรื่องไหมเนี่ย เอาเลยทีละคน คนแรกนะครับไอเอลนะครับ one two three ยี่ ตู้ โอ้ยโอ้ยหงายท้องเลย โอ้ยหงายท้องเลย
ไม่ขึ้น
ฮะ หงายท้องเลย อ่าเดี๋ยวมันจะมีมันจะมีน้องเขาเล่นเล่นก่อนไอไอเฟลนะครับ ไอเฟลต่อต่อคิวก็ได้เออ โอเค ขึ้นไปสไลเดอร์อ่าไป ไหนสไลเดอร์ไหน วันนี้จะเล่นสไลเดอร์แทนแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาเลย one two three ยื เอาไอ้แฟนอยู่นี่เองไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น โอ้สนุกสนุก เอาเล่นสไลเดอร์กับน้องไหมครับสไลเดอร์กับน้องไหม ไปสไลเดอร์เนี่ย แม่นะ อีกนานลูกอีกนานเราเล่นอีกนานลูก เอลพี่เขาจะเล่นสไลเดอร์ไปไหม ไปนะครับไอเฟลไปเล่นสไลเดอร์นะครับ ไอเอลหลบเอลหลบเอลหลบ เอลหลบเร็ว one two three ชู ลงมาก็ไม่เจ็บนะครับเพราะเรามีบ้านบอลอยู่ ครับ โอเคได้เอลมาเลย ลงพร้อมกันได้ไหมนะสองคนเนี่ยขึ้นไปไหมลูก ออกกำลังกายหน่อยครับ ออกกำลังกายหน่อยไอเอลรอพี่ก่อนนะเอลนะ พี่ไอเฟลกำลังจะไปเอลรอก่อนลงมาพร้อมกัน รอก่อนรอก่อนรอก่อน อ้าวหนึ่งสองสาม ชนกันเจ็บไหมเนี่ย ไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรใช่ไหมครับโดนชนกันนิดหน่อย
ไปเล่นร้านตัดผม
อ่ะไปแล้วแต่ผมไปไปไป สไลเดอร์นี้มาก่อนเลยก่อนไหมลูกเฟลเฟลเอลเอล เอลสไลเดอร์นี้ก่อนไหม เอาไหม มาเลยตู้ โอ้ยโดนแผล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ตู้ว้าว โอ้ยไอเอลอีกรอบหนึ่ง เมาเลยเมาเลย อ่ะมาเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว มาเลย มาเลยว้ายหล่นไม่หล่น โอ้ หล่นเลยอ่ะ เอาอีกเอาอีก เดี๋ยวรอน้องก่อนรอน้องก่อนลูกรอน้องก่อน รอเขาอีกรอบหนึ่งรอน้องก่อนรอน้องก่อน โอ้ยอะไรคนเนี้ย วันนี้จอนจมฟังบ้านบอลเลยนะครับเอบ่อบอลครับบ่อบอล มาอีกแล้วเอ้า <laughs> ทำไมมันหล่นไว้เลยอ่ะ เอาอีกรอบอีกรอบหนึ่ง อ่ะมามามา ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแล้วค่อยไหลไอ้ค่อยค่อยปล่อยลงมาลูก อ่ะมา ว้าว เจ็บไหมเนี่ย เอาไปต่อไปต่อ นี่ไม่ละ มาเลยมาเลย ฟื้ มายังลูกกำลังมาเพื่ออีกรอบนึงนะครับ สนุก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  สนุกเขาแหละ เดี๋ยวรอพี่เฟลก่อน เอลทำไมไม่ไม่ลงมาจากรูนะลูก มาเลย ดูครับเฟลมาจะมาถึงไหน มาเลยว้าหล่นไม่หล่นโอ้ เอาลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมา เออ เจ็บนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรเอาไอ้เฟลอีกรอบหนึ่งเอ้ยอีกรอบหนึ่งครับผม วันนี้ นั่งพักเหนื่อยครับ โอ้เนี่ยนี่ที่คิดซูน่า gateway ekamai นะครับเอ้ยแกล้งพ่อเหรอ แกล้งพ่อเหรอเอเด็กบ้านบอล มาแล้วอีกคนหนึ่ง ว้ายตู้บอย ไหวไหมเนี่ย โดน โดนตีหัวนะฮะโอ้ไหวไหมเนี่ย พี่น้องสองคน เล่นด้วยกันนะครับ ยังไม่ยอมเลิกเล่นเลยคนนี้ เอา เอามาเร็ว เฮ้ยล้มไปแล้ว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย ลากไหมพี่เฟลหน่อยเร็ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาเลย one two three อ้า โอ้ย อย่าตีหน้าหัวเขานะอย่าตีหัวเขานะเขาบอกเขาเจ็บเอาลากให้พี่เฟลหน่อยเร็ว เออสไลเดอร์ได้เออ อ่าเดี๋ยวไปให้เฟลก่อน อ่าเฟลไปเองเลย อื เอาไปไปเอง ไม่ไปเองอ่ะเอา เอาไม่ไปเองอ่ะ เอาไปเอาลากไปเองลูก ไปลอยไฟไปเดิน